ไม่หนาวบ่ขี่จากระยองมาเนี่ย
หนาวพี่หลับ
โอ้ยเสื้อผ้าไม่มีใส่เลยบ่ไม่มี
นอนพักอยู่ปกโคน
ฮะ
มีสองชุด
อ๋อ
ผมผู้สอบกางเกงขายาว ผู้สอบเสื้อแขนยาวอีก
เสื้อกันหนาวก็ไม่มี
โอ้
เอาหลายๆโบดโลด ไปหาลูกบ่หรือจังไดลูก
ไปหาลูก
อ๋อ คอยก็บ่มีเงินสิให้ดอกบ่มี
โอ้ยผมบ่ได้
<laughs> บ่
พ่อค่าน้ำมันเมื่ออยู่ ฮอดบ้าน
น้ำมันจักร้อย
ประมาณ200
200ระยองนี่นะ
บ่ได้เติมมาแล้ว300
อ๋อ 400-500 หรอมั้ง
143เนี่ยค่าที่รถ
อืม
200ก็ถึงหลบบ้าน
เจ้าซื้อหยังนี่
เอ๊ะ
ซื้อฮะ
ถามซื้อหรอก
อ๋อเดี๋ยวลูกหลานสิออก
อ๋อปฏิวัติ
เขาสิได้สืบหาถามหาเนี่ย
อ๋อบ่ได้นี่หรอก มาดู